โดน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  โดน โอ้ย ต้องตัดลึกเลยครับน้ำใส โดน โดนครับเชือกวิ่งอยู่ จิบพอดีเลย โอ้ยลมฝนมาแล้ว น้ำใสแล้ว ถือว่าลมฝน เออดีครับพัดเข้าหาฝั่งพอดีเลยรถเราอยู่นี่ โอ้โหนี่แกก็ติดเครื่องนะฮะเดี๋ยวดิ ไปเองนะฮะนี่ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ครับ โอ้เพิ่งยกออกมาเมื่อกี้นี่ยางตายออกเลย <laughs> ปวดหลังจี๊ดเลย <laughs> ได้ไหม อ๋อ ไปเรา
ขอให้ได้คลิป
<laughs> ต้อมฟิชออนนะครับผมนี้มากับนัตติ๊กนะครับ ไปนัดนัดกันไปลงหมายกลุ่มรอบนี้ไป ผมนี่ไปรอบที่สองนะส่วนนัตติ๊กนี่ไปหลายรอบแล้ว รอบก่อนไปวันสงกรานต์กันนะครับผมแห้วลมนะครับผมเลยไม่ได้คลิปเดี๋ยววันนี้ไปแก้มือนะครับ
ผู้ประสบภัยไปเลย
ประสบภัย ลมแรงมากไปเราเจอกันที่บุ่งครับ นี่ครับมาถึงหมายของเราแล้วนะครับผม สภาพหมาย มาเดี๋ยวเอาเรือลงกันเลยนะครับผมไปเจอกันที่หมายเดี๋ยวไม่เสียเวลาครับไป ขนเรือลง มานี่เป็นสภาพหมายของเรานะครับวันนี้น้ำใสมากเลยครับ นี่เป็นน้ำขุ่นๆเหมือนหลุมปลาเลย นี่มากับคู่กายลำใหม่ฮะตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับผมชักหาเจ็ดสิบแปด ปีกสี่สิบห้าเป็น roller เดี่ยวนะใส่ยางเสริมได้สองเส้นนะ ยางที่ใช้นี่เป็นยางสิบสี่มิลรูสามนะตัดยี่สิบเซนนะวันนี้ใช้ลูกดอกหนักหน่อย อ่าลูกดอก สี่จุดสอง พอกสี่นะครับผมยาวสี่สิบเซนนะ มาเดี๋ยวพักเหนื่อยแล้วเฝ้าปลาได้ พายเรือมาเอาเรื่องฮะแดดวันนี้ แดดร้อนมากครับ กินติ๊กสับไปแล้วทีนึงฮะ นี่ฮะสภาพไม้เรา ถ้าลมนิ่งทั้งวันนี่ได้เรื่องฮะ ไม้นี้ ฟังกันครับ ย้ายหมายก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไปจอดตรงนู้นดูเวิ้งตรงนี้ โอ้น้ำแห้ง นี่ ได้ฝักบัว แก่ไหมพอกินได้อยู่มั้ง อันนี้ใช่หมดนะฮะมันยังไม่แก่ แก่นี่มีบัวกินเลย แต่น่าจะมีชาวบ้านนั้นมาเก็บขายอยู่นะ เป็นช่อเป็นช่อใช่หมด ไปเรา นี่นะ เม็ดบัว พอได้เคี้ยวข้าวเวลาใช่ทั้งหมดเลยนะครับพวกนี้แต่ว่ามันยังไม่แก่นะ แต่ถ้าแก่เป็นช่วงๆแล้วก็ชาวบ้านก็น่าจะเก็บไปขายอยู่นะ ไปเรา ปลายังไม่ได้ครับมาแทะเม็ดบัวรอเฉยเลย เอากันต่อครับ ลงมาเมื่อกี้นี้ ไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ลองเลิกด้วยไปไหนแล้ว จะโตปักจะโตปัก จะโตปักจะโตปัก โดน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  โดนโดนโดน โดน โอ้ย ต้องตัดลึกเลยครับน้ำใส น้ำใสหลอกตาครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้ว นี่ใช้สายสองร้อยปอนด์นะครับผม ไม่ได้ยิงไกลครับ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ติดสาลายแล้ว ประมาณแล้วด้วย <laughs> เดี๋ยว เอาไงเนี่ยติดสลายละ เห็นรอบนึงนะฮะมันมุดหายไปแล้วก็มันเพิ่งมาโผล่ ไล่ลูกปลาอยู่ มาเดี๋ยวเขาชัวขอชัวร์ก่อนนะครับผม ปลาหมานของเรา ประมาณกระบอกนี้ สับเป็นครั้งแรกด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  พึ่งดิ้นอย่าพึ่งดิ้น เดี๋ยวปลดสมอไปหอ รู้ว่าโดนเต็มหรือเปล่านะ <coughs> นัดแรกนัดแรก เดี๋ยว ขอเอาชัวร์ก่อนนะประมาณของเรา น้ำใสนี่มันเห็นทั้งตัวนะแต่ข้อเสียคือมันตัดน้ำยากนะ หลายคนนี่ยอมแพ้เลยนะเจอน้ำใส ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อยู่ตรงไหนแล้ว หน้าไม้ก็ผมก็ยังไม่ชินนะครับผมนี่ก็เพิ่งเอามาออกหมาย เพิ่งได้สับครั้งแรกเหมือนกันนะ อันนี้ก็วัดดวงกันไปเลย ชิบชิบชิบ มุดแหนมุดสาลายอยู่ไหนเนาะ อืมอืมยังดิ้น โดนเต็มหรือเปล่า โดนเต็มนี่ก็ไม่ได้กลัวกลัวมันขาดเนื้อต้นเรื่อง พันสาหร่ายข้างล่างละ อืม ขึ้นไหมเนาะ โอ้ย ติดสาหร่ายด้านล่างครับ เอาไงเนี่ยผูกไว้ก่อนไหม แต่ถึงมาขาดเนื้อนี่ก็จบเกมเหมือนกันนะ พันสาหร่ายด้านล่างอะ เอายังไง คือถ้าเอาชัวร์ก็ต้องผูกให้เขาน็อกก่อนนะฮะ ถ้าน็อกนี่ขาดเนื้อก็ยังได้ตัวนะ แต่ถ้าไม่น็อกขาดเนื้อนี่ก็คือเรียบร้อยนะ เอายังไง เอายังไงเอายังไง นี่ยังไม่เห็นตัวเลยพันอยู่ด้านล่าง อืม พันแน่นเลยอะ ผมว่าผูกไว้ก่อนนะ เอาชัวร์ดีกว่าฮะ คือปล่อยให้เขาน็อกเลยแล้วเราค่อยลงเอานะค่อยดึงเอา คือถ้ากลัวกลัวมันไม่เออกลัวมันโดนไม่เต็มอะเกิดว่ามันขาดเนื้อเดี๋ยว เสียเปล่าฮะทิ้งทุ่นผูกไว้ตรงนี้แล้ว ไปลอง มา เฝ้ากันต่อตรงนี้ฮะ ไปก่อนฮะเอาชัวร์ดีกว่าฮะปลาหมานเรา บอกสำรองเราเยอะ ไปเราเฝ้ากันต่อฮะ นี่ ปลาที่เราผูกไว้ฟองเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าหมดฟองเมื่อไหร่นี่แสดงว่าน็อกแล้วนะ นี่คือฟองขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันโดนเต็มหรือเปล่านะ ไม่อยากดึงมากกว่าขาดเนื้อปลาหมานแล้วด้วย ใจเย็นๆปล่อยเขาน็อกแล้วค่อยลงเอาก็ได้เอาชัวร์ดีกว่า ดีกว่าขาดเนื้อเสียเปล่านะ มาเราเฝ้ากันต่อ ตอนนี้ปลาที่เราผูกไว้น่าจะน็อกแล้วฮะนี่ผูกไว้ตรงนี้เนี่ย ฟองอากาศเริ่มหมดนะเพราะผูกไว้สิบห้านาทีฮะสิบห้านาทีกว่าแล้วนะ เดี๋ยวผมว่าจะย้ายหมายฮะเดี๋ยวลงปลาเลยนะครับผม จะได้ย้ายหมายด้วยฮะมันเงียบแล้วตรงนี้ เดี๋ยวมันใดถ้าเงียบก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับผม จะได้ไม่เสียโอกาสนะ ไปเรา นี่ครับอยู่จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงสลายตรงนี้ พันก้อนสลายตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ยอยู่ไหมยกยกดูก่อน เฮ้ยสลายขึ้นอยู่ นี่เอ้ยอยู่ไม่ลึก ไม่ลึกได้อยู่ครับได้อยู่เห็นตัวแล้วเนี่ย นี่ไง เฮ้ยโดนเต็มอยู่ นี่ฮะ ไม่กล้าดึงเพราะว่าเป็นปลาหมานนะฮะมาปลาหมานตัวแรกนะฮะ นี่เข้าเต็มเลย ปลาขึ้นเรือก็ น็อกแล้ว แต่เราก็ไม่กล้าดึงฮะ นี่ ตัวนี้เป็นลูกดอกที่ผมเจียเองนะครับผม พอกสี่เซนขนาด สี่จุดสอง ยาว สี่สิบ นะครับ มาแล้วประมาณของเรา นึกว่าจะพันอยู่ลึกครับ โชคดีไปฮะไม่ต้องลงน้ำ อ่ะ เปิดประเดิมได้สวยฮะ ประมาณครับมันหมานครับ ใช้สวยอยู่ตอนแรกเหมือนชะโดป๊อกนะ ได้อยู่มั้งเกือบสองโลอยู่เนาะอ่ะลุยกันต่อครับแจ๋วมันหมานครับ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะห้าโมงหรือเที่ยงแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่ได้ดูเวลา เราเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวนี่ทานข้าวก่อนนะ นี่แล้วซื้อข้าวเหนียวมากับปิ้งตับไก่นะครับผม มาเดี๋ยวขอพักทานข้าวสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับผมจะลุยกันต่อตอนนี้มันลมเลยนะลม อ่ะทานข้าวแล้วลุยกันต่อครับ เติมพลังครับมันหมาน มา หลังจากเบรกทานข้าวแล้วเดี๋ยวมาลุยกันตอนบ่ายนะฮะ <coughs> เจ็บคอครับเมื่อคืนนอนดึก <laughs> เสียงไม่ค่อยมี นี่ ผิวน้ำมันร้อนแล้วนะตอนนี้มันช่วงช่วงเที่ยงนะครับผม พายเรือมาเมื่อกี้พายมาจากจุดที่เราได้ตรงนั้นนะ พายแหวกนี่มา จับดูผิวน้ำร้อนนะครับเพราะฉะนั้นปลามันจะไม่ขึ้นผิวอยู่แล้วถ้าน้ำมันร้อนอย่างเงี้ย มันจะล่องถ้ามันมามันจะล่องดึกเนี่ย เนี่ยแนว สไลด์มา เดี๋ยวลองเฝ้ากันดูฮะมาหลบลมด้วยนะครับตรงนี้ มองมาแล้วเหมือนไม่ลมแต่ข้างนอกมันลมนะนาติกก็อยู่นู่น เดี๋ยวเฝ้าสักครึ่งชั่วโมงไม่มีตัวค่อยออกไปข้างนอกครับโอเคครับ ลุยกันต่อครับ โอ้ยไปแล้ว เปิดกล้องแล้วไม่ยอมจิบนะ ไปโผล่นู่นแล้ว โดน โดนครับเชือกวิ่งอยู่ โดน โดนครับเชือกวิ่งอยู่ จิบพอดีเลย บอกแล้วอย่าพลาด แวบไปแวบมาครับตัวนี้ นี่ล่องมาตรงนี้ เดี๋ยวโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ บอกแล้วอย่าพลาด จิบหันหลังให้ด้วยฮะ โดนเต็มหรือเปล่า ผ่านละ ดังกึด เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุด นู่น หลุดไปละมั้งเรียบร้อยครับ ดังกึดเลยไปเลย โอ้ย โดนไม่เต็มนะฮะ จังหวะสับกับมันลงพอดีให้มันจิบ ใช่ไหม หลุดไปแล้ว อืมกึดทีเดียวนี่ไงสาเหตุไม่ค่อยอยากดึงนะ พลาดครับโอ้ยแต่ไซส์ไม่ใหญ่น่าจะไซส์โลกว่า ไซส์กับ หลุดไปแล้วเอาใหม่ครับเป็นไรครับ โอ้ยลมฝนมาแล้ว น้ำใสแล้ว ลมฝนมาแล้ว มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย อืมกำลัง โอ้ โอ้มันจะฝั่งพอดีเลย อือ ลมฝนมาครับ ตอนแรกนิ่งเลยครับ เห็นประกายขึ้นท้ายมา ขึ้นไปข้างบนยังไม่ถึงนาทีเลยฮะ ติ๊กได้ยินเสียงลมแล้วติ๊กบอกโก้โก้ อ่ะ ครับ พระพิรุณมาแล้วไปเรา อันตรายครับ อืมลม โอ้โหนุ่นกันละติกโอ้โห สู้ชีวิตมาก โอ้ ดูว่าลมฝน เออดีครับพัดเข้าหาฝั่งพอดีเลยรถเราอยู่นี่ โอ้โหนี่อยากก็ติดเครื่องนะฮะเดี๋ยวดิ ไปเองนะฮะนี่ อืม ดูสิดูสิเออ ไปแล้ว ยังก็ติดเครื่องนะฮะลมมันพัดส่งอะ ไป go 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 ลมพัดส่งพอดีเลยอย่างแรงเลย อยู่ดีๆก็ลม อ่า เรียบร้อย ไม้แตก โอ้ยเสียงฝนมาแล้วนุ่น มืดมาเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับผม ชักช้าไม่ได้ครับ ไปเดี๋ยวเก็บเรือบันไดกันนะ ฝนมาจะลำบากครับ ขโมย มาเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ตัวนี้เห็นแล้วแต่ยังไม่ได้ชั่ง อันนี้ ของนติ๊กนะครับผมปลากายนี่ เดี๋ยวชั่งกันนะครับผม อ่ะเทหน่อยครับ ปลาชะโด สิบโลครึ่ง <laughs> หลอดแหว เดี๋ยวช่างกันนะ
ทำไมดอกออกออกดูออกม่วงๆเหมือนกันเนาะ
อืม นี่หน่วยศูนย์ศูนย์มีกิโลนะ อย่าย้อนแสง
ไปดูก่อน
เอาชะโดก่อนถึงสิบโลไหม <laughs> ลองมายังก็ไซส์โลนะตอนแรกนะ มีกล้าดึง โลครึ่งไหม เฮ้ยโลเจ็ดนะฮะนี่ โลเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด
โลเจ็ด เจ็ดห้า
นะเดี๋ยวดูปลากายกันครับโทฟี่วันนี้ มีแค่สองแต้มฮะ เดี๋ยวทั้งจะลมทั้งจะแดด ศูนย์ศูนย์หรือยัง ก็เมื่อกี้มันเป็นของไอ้ เป็นของเชโด
ถึงชวนไหม
นี่ ของกิโลไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ศูนย์ศูนย์กิโลละ หมานปลากายนะติก นึกว่าจะรอดเอ้ยนึกจะว่านึกว่าจะแห้วซะละเห็นลมลม ถึงสี่ไหม
ไม่ถึงครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวกดใหม่กดเอาวางปลาก่อน ศูนย์ศูนย์ก่อน เมื่อกี้ไอ้มือไปโดนเลย
โอเค
เออโอเคหน่วยกิโล เมื่อกี้ error
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามไหมสามไหมสองจุด
เก้าเก้าห้า
เก้าเก้า
สามเลย
ตีเป็นสามยังได้เลยนะเนี่ยสองจุดเก้าเก้าห้า
ไม่ไม่ถ้าเกิด มันถ้าเกิดตอนเอาขึ้นมาแรกๆมันอาจจะสามอยู่
เออ โดนแดดโดนลม ก็ ผลงานก็มีแค่สองแต้มนะครับถือว่ารอดแห้วครับผมวันนี้มันมันช่วงหน้าฝนเงี้ยพายุฤดูเอ่อฤดูร้อนมันเข้าบ่อยเงี้ยลมมาแล้วก็กลัวเข้าฝั่งดูสิฮะพอเราเก็บเรือเสร็จแล้วนิ่งเนี่ยฮะ ดู <laughs> อย่างเสียดายโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาซ้ำหมายครับเดี๋ยวยกน้องๆทีมงานมาด้วยนะเอก แล้วก็นะโจด้วยวันนี้พอดีเป็นวันวันธรรมดาเนาะคนอื่นก็ไม่ว่างครับก็เลยมากับนาติ๊กสองคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ๋อ หมานจริงๆเลย ที่ไม่เห็นเลย หน้าตามเป็นยังไงปลากายเห็นแต่ขึ้นว่าแวบ ไม่ได้กินปลากายเลยไปในนี้ บรรยากาศ นิ่งเลยพอเรือขึ้นรถละ ไปแล้วฮะ